แม่ตะเคียนนี่พุ่นเด้ อันฤาษีบ้านนั่นแขนพุ่นเด้ อันตาฤาษีอันนั่นว่าสิมาเอาเด้ ว่าได้ขึ้นใส่กันพุ่นแล้ว ไอ้นี่ไปหาผู้ว่า ว่าไปขออนุญาตผู้ว่าแล้วสิเอาไป บ่ได้ บาดนี้เพราะว่าเขาสิมาเอามื้อแลงมาฝันบาดนี้
ฝันว่าไงพ่อ
เขาฝัน แม่ตะเคียนมาบอกอะ ไปเอาข่อยมาอยู่อันนำเพิ่นแน่ ว่าอยากขึ้นมาอยู่นำอันหลวงปู่นี่
หลวงปู่พระครูลูกแก้ว
เออ หลวงปู่พระครูลูกแก้วเนี่ย บาดนี้เลยในฝันเลยไปว่ะ ไปมองกัน ก่อนแต่เขียนไว้นี่ล่ะ แม่ตะเคียนไว้แล้วบาดนี้เลยไปปาดตัวอันยาวปานนี้มันได้เอาไปได้ บาดนี้เห็นแม่หญิงเนี่ย เสียงว่าแม่หญิงขึ้นมาที่บ่ทันเห็นโตดิ อันมาเอาโลดพะนะว่า เดี๋ยวข่อยก็ไปนำดอกพะนะว่า เหลียวไปเบิ่งบาดนี้นุ่งสูทเขียว
โอ้ เพิ่นนุ่งสูทเขียว
เออ นุ่งสูทเขียว ใบตองกล้วยอ่อน ยืนอยู่นั่น แต่ว่าแก่เฒ่าแล้วล่ะ หังหุ่นงาม หังงามมันละไป บ่นั่น เราบาดนี้เลยปัดไปวัดเบิ่ง ปาดโต มันบ่มันสั้นๆ ตัวนี้ว่าตัวไหน ย่างวัดเบิ่งอยู่ในน้ำพุ้นเด้
ครับ
ความฝันนั่น อยู่ในน้ำบาดนี้ ได้ไปพูนไปบอกนายก ไอ้นายกอยู่ตรงนี้ละ อยู่นายก อบต. นี่ ไอ้นั่นไปบอกรถเข็นมาที่แรกอะ รถเข็นมาเบิ่งแล้ว เขาไปเลาะเบิ่งแล้ว เอาบ่คือ เอาบ่เป็นตาขึ้น ได้แกเลยไปบ่ยอมบาดนี้ ไอ้นี่ แกก็เป็นคนนั่นใส่ใจอยู่เนาะ เฮาบอกจังซี่ เลยไปเอารถแมคโครบาดนี้ รถแมคโครบาดนี้ รถแมคโครอยู่คุ้มดินก็มี อยู่ใกล้บาดนี้ เขาเลยมา บาดนี้ย่างไปเบิ่ง ย่างไปลาก ไปจับขึ้นเบิ่ง ควยเบิ่ง ติงอยู่พะนะว่า ติงอยู่บัดที่นี่ มันลากขึ้นมา ขึ้นมาเลยบาดนี้ มานำก้นแมคโครเลย อาดลาด บ่ไปตายขึ้นจักเม็ด บ่ไปตายมา ห้วยก็อยู่เลิกๆ ดึงขึ้นมาได้ก็ลากมาเลย อาดลาด อาดลาดนำ เอามือมันเราไปดึง ดึงบาดนี้มา ลากมา ลากมา ลากมาบาดนี้ ก็มาจอดอยู่เมมแล้วบาดนี้ หมู่นั้นเพิ่นเอาอันตลับเมตรบาดนี้ ตลับเมตร คันแม่นวัดแต่ปลายไปฮอดฮากนั่น ได้ 15 เมตรพอดี แต่บาดนี้เพิ่นไปฮากสุดอีกแล้วนี่บาดนี้ มันไปหาวัดฮากสุดอีก มันเลยได้ 16 บาท เขาไปซื้อ 16 ตอนรุ่นนั้นมันออก 15 งวดนั้น งวดออก 15 แต่ก่อนๆ พุ้นที่ว่ามันงวดนี้มันเอาขึ้นมามื้อนั้น มื้อรุ่นมาเลขออกเลยพอดี ผู้ถือก็ถือ ผู้เขาย่างกันขา เอาขาวัดออกบับบับ ได้ 15 ก้าว เออ ได้ออก 15 อีหลี ของ ถือมันออก
เออ มันพ้นถือครับ
ออก 15 เอามาจากเพิ่น จากอันใต้ฝาย อยู่ลำห้วยนี่ละ
แต่ว่าเป็นลำห้วยอัน
ลำห้วย
ลำห้วยลำนี่ล่ะแม่นบ่
เออ ลำห้วยน้ำใสนี่ล่ะ ลำห้วยกุดน้ำใสก็เอิ้น
มันสิยาวไปสุดฮอดบ้านหางกุดแม่นบ่
โอ้ย
เจ้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านหางกุดนี่ล่ะ
หางกุด รอบ้านเรานี่เนาะ
เออ ทางข้ามอันสะพานบ้านไปบ้านเรานี่
น้ำหามันตกหัว
น้ำหา แต่ว่าบัดที่นี่หม่องมันไปกับพุ้นแล้ว ลงกันหมุนพุ้นแล้ว
อ๋อ
บ่แม่นใกล้ๆ เด้ห้วย ตอนนี้คนทางเฮ็ดน้ำมันซื่อๆ เด้ มันตื้นเกิน
ก็เลยตื้นเกินเนาะ
เออ มันเลยตื้นเกิน
ห้วยยังเสือพุ้นล่ะ
ห้วยหมุน มันยังมีหลายต้นอยู่ แม่ตะเคียนอยู่ในลำห้วยนี่ ตั้งแต่โผล่อยู่ตอนนี้ก็บ่แม่นเห็นสองต้นอยู่เด้ แต่ยังบ่ขึ้นบ่ทันได้
เพิ่นสิเอาขึ้นมาอีกบ่ครับ
ก็มันมีโอกาสขึ้นแล้ว มีรถมาจก มันจังสิได้ เพราะมันฝังดินเลิก
ฝังอยู่ในดินอยู่ในน้ำ
เออ ในดินเลิก แต่ว่าองค์อยู่ขวาดงทางนั้นเนี่ยแข็งเข็ดอยู่ดิ
เป็นจังไดจังว่าแข็งพ่อ
แข็งเขาไปเฮ็ดจังที่นี่ อ้ายหนึ่งติ่งบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้ ไปไถดินโน้นเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ไถโน้น
แต่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยจังซี่นี่บ่
เอ้ย ไปหักแอวนั่นเหรอ
อ๋อ
แอวหักอยู่เดี๋ยวนี้บ่ทันติ่งได้อยู่ ทั้งสอนบ่ เพราะว่ามันทางข้ามนาเขาว่าเขาสิไปอันไถอันเฮ็ดให้มันราบให้มันเสมอให้มันเพียงแหม ก็เลยไปสั่งสอนกันอยู่พุ้นล่ะ อันนี้ก็ผู้ใดถืกกันกับลาวนี่ก็ดีอยู่ แต่แสดงว่ากันผู้มาใหม่ๆ นี่ถืกบับเพิ่นน่ะ
เฮาก็ขอเพิ่นตัวมาใหม่เนาะ
เออ ขอกันผู้ใด
ขอเพิ่น
ผู้ใดถืกกันกับลาว
ขออนุญาตเพิ่นนำ
ขอได้กัน ลาวก็บอก อ้ายหนึ่งอันคนมาผู้บัญชาการเรือนจำเหรอ มันต้องซื้อตั้งแต่ลอตเตอรี่
ถืกบ่พ่อ
มันถืกแล้ว
อ๋อ
ได้สุดมาอยู่เด้
อ๋อ ที่เพิ่นเอาชุดมาถวายอยู่
ชุดมาให้
ห้อยอยู่นั่นเนาะ
ชุดว่ามันชุดลาวมากดอก ชุดทรง
เพิ่นมักชุดสีใดบอกแหน่ เตียพี่น้องกัน เพิ่นเบิ่งคลิป
สีเขียว
พี่น้องผู้เพิ่นอยากมา เพิ่นสิได้เอาชุดมาถืกสี
เออ สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวใบตองกล้วยอ่อน ลาวมักชุดลาวใส่
ครับ
เห็นประจำ โอ้ ไปเอามาอยู่ใต้ฝาย
ใต้ฝายนี่มันอยู่รอบบ้านยางเครือบ่
ใต้บ้านยางเครือมาอีก
เลยบ้านยางเครือมาทางน้ำใสแม่นบ่
เออ มาทางบ้านน้ำใส กับค้ากันเคิงกัน
คือคลองอัน
คลองนี่
ลำห้วยน้ำใสนี่ว่า
คลองห้วยน้ำใสนี่มันไปตะพุ้นนี่บ้านนาโพพุ้นนี่
โอ้ มาแต่นาโพพุ้นนี่ติ
บ่ใกล้ดิ
ห้วยแอ่งพุ้นลอสารคามตัวนี่
เออ ต้นกำเนิดน้ำเขาอยู่ห้วยแอ่งพุ้นแหละ
อ๋อ มาจากห้วยแอ่ง
แต่ว่ามันเป็นลำห้วยอยู่เอา
มาเนี่ย ลอเฮานี่ก็ไปสุด ตอนนี้ก็คือสุดลอบ้านหางกุด บ้านเรา ตำบลแคนใหญ่นี่เนาะ
เออ สุดนี่
ที่ลอนี่เนาะ
ที่น้ำที่บ่ขาดจักเทื่อ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าไหลไปสู่ที่ดีก็พุ้นล่ะ ลงสีพุ้นล่ะ
ครับ
แม่น้ำมูลน้ำสีพุ้นล่ะ
ครับ
ลำห้วยใส่ไก่พุ้น เห็นว่าอยู่อาตมา บ่ได้อยู่ มันดูดิ ไปดูอาจสามารถเพิ่นละ บ่ไปใกล้ๆ ดอก แต่ยังหายังเสือ
แล้วเหลืออีกสองขอน สองขอนนี่ใหญ่บ่ ที่ว่าเห็นแล้ว
โอ้ ใหญ่กว่านี้อีก เบิ่งขอนหนึ่ง นั่นขอนกงจงหยุด
ใหญ่กว่าตอนี่ ท่อนนี่เห็นบ่ ต้นนี่เห็นบ่
เห็นทั้งดินที่นี่
อ๋อ ขนาดเห็นเทิงดินที่โผล่ขึ้นมาบ่
ก็โผล่ขึ้นมาอยู่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันเอามาบ่ได้หรอก มันฝังดิน เหง้าก็บ่ทันได้โค่นออกจากดิน นี่อยู่ในดงใน อยู่ปู่คำหมื่นคำแสน
อยู่ตรงดอนปู่ตานี่บ่
ดอนปู่ตานี่แหละ
อ๋อ ครับ
ตรงดอนปู่ตา แต่นี่มันมีสะพานไปอีก สะพานไปเลย ก็เลยไปออกดงรอชีวิตดงพุ่น
ครับ
สะพานข้ามห้วยไปนั่นน่ะ ขอน
เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิมาหาพ่ออีกดอก มื้อนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆ ซะก่อน
เออ
มื้อนี้บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ภาพอาจสิสั่นจักหน่อยครับพี่น้องคุณผู้ชม พ่อชื่อว่าจั่งใดก็ลืมถามชื่อเสียงเรียงนามตัว
ชื่อว่าพ่ออุดม
พ่ออุดม
ผู้รักษาอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ
ผู้รักษาทายกวัดอยู่ประจำอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ลูกหลานผู้ใดที่มาบนบานอีหยังก็สิมาหาพ่อคือกันนี่ล่ะ อยู่ในสถานที่นี้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แต่ว่ากันเว้าเรื่องเลขนี่ก็กับแม่ตะเคียนเพิ่นล่ะเว้ากันได้
เพิ่นก็ให้อยู่แม่นบ่
เออ ให้
ครับ
แม่ตะเคียน เพราะว่าหลวงปู่อยู่นี่แต่ว่าบ่อยากให้เล่นเลข แต่ว่าเว้าเรื่องฮู้จักนี่ต้องฮู้จักคัก
แต่ว่าบ่บอกติ
บ่บอก เสียงเจ้าเทื่อหนึ่งเจ้าบอก เจ้าบอกอยู่ หังซื้อบ่ได้ ว่ามันเป็นนำดวงเจ้าเจ้า มาบนอันอื่นได้ ขอไปสอบตำรวจทหาร หมู่ข้าราชการอยากเรียนไปหั่นไปนี่ ย้ายไปหั่นไปนี่ ขอหมู่ไปสอบนี่ละ
ครับ ถ้าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นอยากมาเด้อพ่อ วัดป่าบ้านน้ำใส
โอ้ ก็มา
อยู่บ้านไหนพ่อบอกไว้แหน่เส้นทาง
มาได้ทุกมื้อ มาได้ทุกมื้อ แต่ว่ามาเบิ่ง มาบนมาขอนี่ขอได้ทุกมื้อ บ่ได้ว่าเกี่ยวกันกับมื้อวัน แต่ว่าคันมาปลงมาขอได้แล้วมาปลงก็ต้องมาวันพุธ
วันพุธคือมื้อปลง
เออ คือมื้อปลง คือเอาของที่มาบนเพิ่นน่ะเอามาให้ แต่ว่ามาบนนี่ได้ทุกมื้อ ทุกวัน ทุกเวลา บ่ได้เกี่ยวกับวันนั้นวันนี้
ไหน ทางไหนวันพุธ
แต่ว่าบัดนี้กันที่เอามาของมาให้นี่ก็ต้องมาวันพุธ ทุกพุธ บ่ได้เรียกว่าพุธใดต่อพุธใด